สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
คุณผู้ชมครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่คุยข่าวดังรอบสัปดาห์กันอีกช่วงหนึ่งนะครับ ในช่วงที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของประเด็นวิกฤตเศรษฐกิจเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ทีนี้ในช่วงนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของประเด็นที่เกี่ยวข้องกับวิกฤตการณ์ภัยธรรมชาติกันบ้าง พายุหิมะถล่มในอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็มีชาวบ้านประชาชนชาวอังกฤษจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่ต้องเผชิญกับพายุหิมะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าอากาศที่นั่นกำลังหนาวเหน็บอย่างยิ่งทีเดียว อุณหภูมิณขณะนี้เนี่ยนะครับก็คือต่ำที่สุดในรอบ สอง ปีนะครับ แล้วก็สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษก็ได้ออกคำเตือนแก่พลเมืองชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในหลายจุดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสกอตแลนด์เวลส์เซาท์เวสต์แล้วก็บริเวณตอนกลางของประเทศที่มีอุณหภูมิลดต่ำลงถึงลบสิบห้าองศาเซลเซียส ขณะที่ช่วงหน้าหนาวของประเทศเหล่านี้อุณหภูมิจะลดต่ำเพียงแค่ลบแปดองศาเซลเซียส ก็ถือว่าลบมากกว่าปกติเท่าตัวนะ
อืมแต่ว่าหน้าหนาวแบบนี้หลายๆคนก็มักจะขับขี่รถท่องเที่ยว แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้แบบไปรถธรรมดานะคุณศักดิ์ชัยเราไปขี่บิ๊กไบค์กัน
อื ม ครับ ขี่ให้ให้สัมผัสบรรยากาศได้อย่างอย่างถึงใกล้ชิดเนี่ยมันต้องบิ๊กไบค์ใช่ไหม
ต้องบิ๊กไบค์แล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมมากขึ้นนั่นเองนะคะ
อืม
มาดูกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะบิ๊กไบค์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็สามารถทำยอดขายทั่วโลกนะคะคุณผู้ชม ถือว่าสูงสุดแล้วก็เป็นปีที่ สี่ ติดต่อกันด้วย แล้วก็รวมถึงในประเทศไทยเนี่ยถือว่ามียอดขายมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกค่ะ พูดถึงรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ค่ะคุณผู้ชมคะเครื่องยนต์นะคะขนาดตั้งแต่ ห้าร้อย ซีซี ขึ้นไป
โอ้โห
นี่ถึงจะเรียกว่าบิ๊กไบค์นะคะ
ครับ
ตลาดนี้ก็มีการเติบโตขึ้นทุกปีค่ะ ตอนนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็คาดว่านี่คือปีที่แล้วนะคะเขาบอกว่ามียอดขายในตลาดรวมประมาณ แปดแสน คันทั่วโลกน่ะ
อือหือนี่เฉพาะ บี เอ็ม ดับเบิลยู อย่างเดียวนะ
ตลาดหลักอยู่ใน ยู เอส เอ คือสหรัฐอเมริกา แล้วก็คาดการณ์กันด้วยว่าปีนี้เนี่ยเติบโตอีกนะแต่ว่าอาจจะไม่สูงเท่ากับช่วงที่ผ่านมา
อืม ครับ
เพราะว่ามันอาจ
เนื่องจากว่าเศรษฐกิจโลกนั้นกดดันอยู่นะครับ
แน่นอน ถูกแล้วค่ะ
สถิติด้านทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad ทั่วโลกนั้นก็มียอดขายรวมกันทั้งสิ้นในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น คัน เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตลาดที่มียอดขายดีที่สุดนะครับ เติบโตมากที่สุดก็คือเมืองจีนนะฮะคุณวิลาสินี แล้วก็รองลงมาก็คือโอ้โห
อืม ประเทศไทยใช่ไหม
เออโอ้โหตลาดบิ๊กไบค์เมืองไทยเมื่อปีที่แล้วนั้นโตขึ้น
<laughs> ใครว่าคนไทย
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แล้วก็สาเหตุสำคัญที่ทำให้รถบิ๊กไบค์ของ บี เอ็ม เนี่ยยอดขายเติบโตมากขนาดนี้นะเขามาตั้งโรงงานในประเทศไทยด้วยนะคุณศักดิ์ชัย
อื
ประกอบที่จังหวัดระยองนะคะแล้วก็มีแผนที่จะใช้เป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกในตลาดใกล้เคียงภูมิภาคบ้านเราด้วยตอนนี้
ครับ ก็คือ
เริ่มส่งไปมาเลเซียแล้ว
รองรับ เอ อี ซี แน่นอน
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงทางประธาน
นะครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู Group ของประเทศไทยกันหน่อยค่ะ
We estimate the market will worldwide end up around eight hundred thousand cars. Um, we estimate a small digit growth. Um, and the biggest market, as, as always, uh, was and will be the U S. Um, we ended up with one hundred twenty-three thousand four hundred ninety-five to be precise. Yeah? So this ends up with um, a growth rate of seven percent, means we significantly grew, um, um, faster than the worldwide market.
ครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับตัวประธานของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ประเทศไทยเนี่ยก็ยังพูดถึงภาพรวมตลาดบิ๊กไบค์ในเมืองไทยเอาไว้นะครับบอกว่าน่าจะมีการเติบโตประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยมียอดขายรวมประมาณ
อืม
แปดพันสามร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย คันด้วยกันนะครับแล้วก็คาดว่าตลาดในเมืองไทยจะยังเติบโตใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาถ้าเศรษฐกิจและการเมืองมีเสถียรภาพนี่มีมีเงื่อนไขนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้แอบถามมาว่าคันเท่าไหร่ต่ำสุด
ครับ
หกแสนกว่าบาท
อืมเดี๋ยวไปจองเลย
นะคะ <laughs> เดี๋ยวให้คุณศักดิ์ชัยก่อนแล้วกันคุณศักดิ์ชัยเป็นผู้ชายต้องขี่บิ๊กไบค์ด้วยสิ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็สูงสุดเนี่ยประมาณสักล้านเจ็ดนะคะคุณผู้ชมก็ติดตามกันว่าตลาดนี้จะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปด้วยดีด้วยเมื่อเราเปิด
อืม
เอ อี ซี หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องสบายๆนะคะในการประกาศผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์นะคะหรือว่า
ครับ
Academy Award นะคะซึ่งมีการประกาศกันไปก่อนคือโดยปกติตามธรรมเนียมเขาประกาศผู้เข้าชิงก่อน
ครับว่ามีใครได้เข้าชิงในในสาขาไหนบ้าง
แล้วก็ สาขาไหนบ้างแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเดือนหน้าเนี่ยเขาก็จะมีการประกาศจริงๆว่าตกลง
ครับ อ่าว่าใครจะได้
ใครจะได้นะคะ
ครับ
อ่ะมาดูกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะรายชื่อนะคะที่มีการเข้าชิงมากที่สุดในปีนี้นะคะมีหนังอยู่สองเรื่องด้วยกันมีภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะเป็นภาพยนตร์ตลกร้ายเรื่อง Birdman
อืม
อันนี้ถือว่าคว้ารางวัลมาแล้วทั่วโลกนะ เก้าสิบหก ครั้งด้วยกันแล้วก็เข้าชิงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดครั้งนะคะรางวัลใหญ่ที่สุดก็เพิ่งผ่านมาแบบแมปเองนะคะ
อ่า
ลูกโลกทองคำหรือว่า Golden Globe Award นะคะ สองพันสิบห้า ที่เพิ่งประกาศไปหนังเรื่อง Birdman นี้คว้าไปได้สองรางวัลคือบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมใน ภาพยนตร์ประเภทตลกและเพลง
อื
นะคะ
มครับ นอกจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่ดูจะมาแรงไม่แพ้กันก็คือ The Grand Budapest Hotel เนี่ยนะครับที่ในการประกาศรางวัลลูกโลกทองคำที่ผ่านมานั้น
ค่ะ
ก็คว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมสาขามิวสิควลและคอมเมดี้ไปหมาดๆทั้งสองเรื่องนี้นะครับ Birdman กับ Grand Budapest Hotel นั้นก็เป็น สอง เรื่องที่จะชิงดำกันใน เก้า สาขา ซึ่งถือว่าเป็นการเข้าชิงมากที่สุดเหนือกับหนังทุกเรื่องเลย
เยอะ ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะยังมีภาพยนตร์ระทึกขวัญที่มีฉากของสงครามโลกครั้งที่สองอย่าง
นะครับ
Imitation Game
อืม
อันนี้เข้าถึงเข้าชิงถึง แปด สาขาด้วยกัน
ครับ
แล้วก็มี American Sniper ค่ะ อันนี้ก็รู้สึกเข้าฉายในบ้านเรานะคุณศักดิ์ชัย
อืม เพิ่งเข้าฉายอาทิตย์เนี้ย
นะคะ ใช่ เป็นเรื่องราวของชีวิตของทหารผ่านศึกนะคะในสงครามอิรักแล้วก็ครอบครัวของพวกเขา อีกเรื่องคือ Boyhood เนี่ยเรื่องนี้ถูกพูดถึงกันมากเลย เพราะว่าใช้เวลาถ่ายทำถึง สิบสอง ปีด้วยกัน
อืม
เป็นเพราะว่าก็คือถ่ายตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะคุณศักดิ์ชัย
อ๋อก็คือติดตามพัฒนาการของเด็กคนเนี้ย
นะคะ ตั้งแต่ หก ขวบ
เออ
จนถึง สิบแปด ปีนะคะ
โอ้โห
Boyhood กับ American Sniper นี่เข้าชิงเรื่องละ หก สาขาด้วยกัน
ครับ
นะคะแล้วก็ส่วนภาพยนตร์ที่เข้าชิงรางวัลออสการ์แล้วก็สร้างชื่อเสียงที่กวาดรายได้มหาศาลในประเทศไทยเนี่ยมีไม่น้อยนะคะ
อืมฮึ
ก็ที่เข้าชิงอีกก็คือ The Hobbit
อืม
นะคะ The Battle of the Five Armies นะคะอันนี้ก็เข้าชิงในลำดับเสียงยอดเยี่ยม The Guardians of the Galaxy เหมือนกัน
อืม
Maleficent คุณแม่มาลี
อืม
<laughs> อันนี้มีการพูดถึงก็ได้นี่เขาบอกว่าเข้าชิงในสาขาออกแบบเสื้อผ้ายอดเยี่ยม
ครับ
นะคะ
แล้วก็ยังมีเรื่องกัปตันอเมริกาตอน The Winter Soldier นะครับ ก็เข้าชิงเหมือนกันนะครับ แล้วมีเรื่อง Dawn of the Planet of the Apes Guardian of the Galaxy Interstellar X-Men ตอน Days of Future Past นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องเด็ดๆ ดังๆ ที่มีชื่อเสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์ปีนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นภาพยนตร์แต่ว่าเรื่องเพลงเนี่ยก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะทายสิคะ
อืม
Lost Star เปิดในวิทยุบ้านเรากันทุกวันเลย
Begin Again
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราไป
ดังมากเลยนะครับ
ไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะว่าเพลงนี้คือใครอาจจะจำไม่ได้เนี่ยเรามีเพลงมาให้ฟังกันด้วย
อือหือ
Just a girl caught up in dreams and fantasies.
นะคะ
But are we all lost stars trying to light up the dark?
เป็นเพลงที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วคุณศักดิ์ชัยร้องได้ไหม
ครับ ร้องไม่ได้ เนื้อหาดีมากเลยนะ
ติดตามกันได้นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับการประกาศรางวัลออสการ์นะคะในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ประกาศกันที่ Dolby Theater Hollywood Los Angeles นะคะประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ World Focus VIP เนี่ยจะนำมาให้ได้ติดตามกันด้วยว่าตกลงสาขาไหนได้รางวัลอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ไหมคะคุณผู้ชมคะ
อือหือ ครับ ครับ
พรุ่งหน้าคุณศักดิ์ชัยจะพาไปไหนคะ
อ๋อ ในช่วงหน้าเป็นช่วงของวิเคราะห์เจาะโลกเนี่ยนะครับก็ได้นัดหมายพูดคุยกับทางดรปณิธานวัฒนายากร
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ไปวิเคราะห์เจาะลึกกันถึงเรื่องของเครือข่ายขบวนการก่อการร้ายสากลที่กำลังฮอตอยู่ในขณะนี้
เดี๋ยวไปติดตามกันพักกันสักครู่เดียวค่ะ